ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานะครับ สรุป Power Box ที่ทำใช้เองนะครับ ต่อจากคลิป ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เอาออกแคมป์มานะครับ ผมก็เอามาเสียบอุปกรณ์สรุปให้ดูเลยว่าแต่ละทริปที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้งานอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือกล่อง Power Box ก็คือผมก็เพิ่ม นะครับ เพิ่มหน้าปัดด้านบนนะครับ แล้วก็เพิ่ม ช่อง Outlet แล้วก็ สวิตช์เมนนะครับ ตัวนี้ใช้ แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เป็น 25 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต นะครับ โอเค มาดูกันเลย นะครับ อันนี้เวลาออกแคมป์จริงเนี่ย ผมก็นะครับ จะใช้การชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิด นะครับ เปิดในส่วนของสวิตช์ในส่วนของ outlet นะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB หรือว่า outlet เพื่อ เสียบพวกนะครับซ็อกเก็ต ไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ <coughs> และตอนนี้ผมก็คือ ตัว USB เนี่ยนะครับ พอดีผมไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ ตอนนี้มาเสียบ ชาร์จพัดลม ชาร์จไปใช้ไปนะครับ เห็นว่าสถานะนะครับ ตอนนี้มีการชาร์จอยู่ นะครับ ชาร์จไปใช้ไป ครับ นะครับ ก็ หลักๆภาพรวมผมก็จะใช้ นะครับ ใช้กับโน้ตบุ๊ก ชาร์จโน้ตบุ๊ก นะครับ ตัวนี้ มาดู นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็ชาร์จอยู่ นะครับ โดยผ่าน Inverter Modify ตัวนี้นะครับ สายมาเสียบ ที่ outlet ที่ผมทำไว้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น USB นะครับ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จอุปกรณ์ DC ตัวเล็กๆนะครับ เช่นพัดลม ผมใช้พัดลมเป็นพัดลม DC ตัวเล็กๆนะครับ มันมีแบตด้วยนะครับ ก็นั่นคือข้อดีนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นไฟ นะครับ นี่ผมก็ทำไว้สำหรับ ต่อไฟได้ 3 ดวง นะครับ ซึ่งก็เหลือเฟือนะครับในการเข้าแคมป์สว่างครับ สว่างเรียกแมลงเลยครับ สว่างมากๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อให้ดู 2 ดวงนะครับ จะเป็นไฟ นะครับ หลอดไฟตัวนี้ใช้เป็น 5 วัตต์นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น ถ้าผมจำไม่ผิดก็ 12 วัตต์ตัวนี้นะครับ โอเค นะฮะ เสร็จแล้ว นะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ใช้แอมป์ไปเท่าไหร่ ตอนนี้ใช้แอมป์นะครับ ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จพัดลม แสงสว่างนะครับอยู่ประมาณ 2 แอมป์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์ ดังนั้นก็คือ 2 แอมป์เนี่ยนะครับกับแบต ขนาด 25 แอมป์เนี่ยนะครับ โอ้10 ชั่วโมงยันเช้าอะครับเหลือเฟือไม่มีปัญหาเลย นะครับนี่ก็เกียดขาดแค่เสียบช่อง USB อีกช่องหนึ่งแล้วก็ ไฟอีกช่องหนึ่งนะครับ เหลือครับสบายครับ ไม่มีปัญหาครับกลางวันก็ชาร์จไปใช้ไปอย่างเงี้ยนะครับ พอตกเย็นแล้วก็นับไปเลยครับ 10 ชั่วโมงเหลือๆเลย นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำเป็นชุด เสริมนะครับชุดเสริมใช้แบบชาร์จไฟบ้านไว้ นะครับเดี๋ยว มาดูกันต่อเลยครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเสริมนะครับจากกล่องนี้นะครับ กรณีที่ว่าส่วนมากก็มี2เต็นท์แหละครับไปก็คือไปเผื่อเพื่อนหรือว่าไปบางทีครอบครัวก็อยากจะนอนแยกเต็นท์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะpower box สำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ นะครับก็เปิดอันนี้ก็คือเปิดเบรกเกอร์นี่ก็คือ นะครับ เป็นเบรกเกอร์อยู่ด้านในนะครับเบรกเกอร์คุมแบตเตอรี่อีกที นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับมี แค่เบรกเกอร์แล้วก็ฟิวส์กันช็อตนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับพอเปิดปุ๊บก็จะขึ้นเลยสถานะแบตเตอรี่ นะครับ สถานะแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นคุมไฟนะครับผมปิดปุ๊บไฟดับเปิดปุ๊บไฟติด นะครับส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดพัดลมให้ดู นะครับ เปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บไฟมันจะอ่อนพัดลมมันจะอ่อนครับเปิดปุ๊บ พัดลมมันจะแรงขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ โอเคนะครับแล้วมาดูว่ามันก็มีการดึงแบต ไปใช้นะครับ เนี่ยครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวเสริม นะครับในการไปแคมปิ้งนะครับนี่ก็คือ2บล็อกเนี่ยจะเป็น2บล็อกหลักที่ผมเอาออกแคมป์ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็คือเน้นชาร์จไฟบ้าน นะครับทำไมไม่ชาร์จไฟรถก็คือ นะครับ ยังไม่แม่นยำในเรื่องวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับก็เลยทำแบบนี้ก่อน นะครับเวลาชาร์จไฟก็คือเนี่ยครับตัวนี้ก็ชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับต่ออินเวอร์เตอร์ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มาชาร์จ power box ตัวนี้ นะครับจบเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับ หลักการก็ไม่มีอะไร ก็มีสวิตช์คุมไฟ ก็คุมซ็อกเก็ตตัวนี้เท่านั้นเอง นะครับ ก็แค่นี้ก็ เป็นตัวช่วยที่ดีให้กับสำหรับ ผมได้แล้วนะครับ ในการกรณีที่ว่าเนื่องจากว่าแบตเราเล็กตัวนี้ 25 แอมป์ตัวนี้ 15 แอมป์นะครับ ใช้ไฟบางครั้งอาจจะใช้โหลดเกิน แต่ว่าผมจะแนะนำไม่ให้ใช้อะไรนอกจาก พัดลมโทรศัพท์นะครับโน้ตบุ๊ก นะครับ หรือ ลำโพงบลูทูธนะครับ อะไรก็ตามนะครับ ตัวเล็กๆมาชาร์จได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับใช้งานหนัก สายไฟก็ไม่ได้มาตรฐานอะไร ใช้เป็น VFF นะครับ เบอร์ 1.5 ถ้าผมจะไม่ผิดหรือเบอร์ 2 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวเสริมของผมนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งผมเอาของที่ผม ฝึกประกอบแล้วก็ซื้อมาอาจจะไม่ได้ใช้ก็เลยจะมาซื้อกล่องมาลง เอาไว้เป็นตัวช่วยที่ 3 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวนี้เป็น Power Box ตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ตัวนี้มันเกิดจากนะครับอุปกรณ์ที่ผมได้ลองทำใน Power Box รุ่นแรกนะครับ ก็คือกล่องสีเหลือง ตอนต้นคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด Solar Charger PWM แล้วก็เบรกเกอร์ นะครับ มาคุม PV แล้วก็คุมแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็พาร์ทไฟนะครับ โดยใช้ รีเลย์นะครับ เป็นตัว ควบคุมโวลต์นะครับ โดยใช้อาศัยความสามารถของตัว Solar Charger PWM ตัวนี้นะครับกำหนด ต่ำตัดนะครับ แล้วก็ต่อแบต นะครับ ผ่าน รีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็น 12 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ มาเข้าตัวบล็อก ทีนี้จริงๆมันก็คือตัวบล็อกเนี่ยแหละครับ ตัวเรามาทำเอากล่องพักไฟนะครับ มาทำ เป็นที่เสียบอุปกรณ์ไฟ DC นะครับ ครับตัวนี้ก็คือมันมีตัวนี้อยู่ไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่ไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่ไม่ได้ใช้ ผมก็เลยไปซื้อกล่องตัวนี้มา เขียนมันใหญ่ดี Mr. DIY นะครับ แล้วก็ไม่ได้เจาะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จริงๆว่าจะเจาะอยู่แต่ว่า ยังไม่ตกผลึกว่าจะทำแบบไหน ซึ่งมันก็ดีกล่องมันใหญ่ดี แต่ว่าตัวฝาปิดอุปกรณ์ตัวเล็กๆด้านบนนี้มันไม่แข็งแรง นะครับ ก็เลยมาทำง่ายๆแบบนี้ก่อนไว้เป็นสแปร์ เวลาออกทริปนะครับ เกิดอุบัติเหตุ ใดๆก็ตามนะครับ ตอนนี้เท่ากับผมมี power box 3 ตัว นะครับ ตอนนี้ก็คือเปิดใช้ให้ดู แล้วก็ชาร์จจริงนะครับ ชาร์จจริงนะครับ นะครับชาร์จเข้า ไฟโซลาร์เซลล์เข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ มาผ่านเบรก เข้า solar charger นะครับแบตเตอรี่ นะครับ เข้าเบรกเกอร์ เข้า solar charger ส่วนไฟ output ตัวนี้นะครับ ใช้ส่งสัญญาณให้รีเลย์เปิดปิดสะพานไฟนะครับ ตามที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม โวลต์ ตามตัด นะครับโอเค ง่ายๆครับตัวนี้ก็ทำไว้เป็น spare นั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือผมทำไว้สำหรับไปออกแคมปิ้ง นะครับ แต่บางทีถ้าไฟที่บ้านดับเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับอย่างน้อยก็ให้แสงสว่างและพัดลม DC ก็จะมีประโยชน์ นะครับมากเลยเราเอาไปออกแคมป์นี่จะเห็นประโยชน์กับพัดลม DC ที่มีแบตเตอรี่ นะครับทั้งสองตัวนี้นะครับอย่างตัวเนี้ยณวันที่ผมทำคลิปเนี่ยตัวนี้เหลือ96 บาท ถูกมากเลยนะครับ ถามว่าเราคาดหวังอะไรเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนอกจากครั้งคราวมัน จะทำให้เรา รู้สึกสบาย นะครับเวลาในการออกแคมปิ้งหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่มันสามารถมีประโยชน์ได้ นะครับคลิปนี้ก็เป็นการมารีวิวให้ดูสำหรับ Power Box ที่ผมทำนะครับดูพัฒนาการแล้วก็ดูมุมมองความคิดนะครับ ที่ผมมีต่อการทำ Power Box นะครับ ตอนนี้ที่ผมทำก็คือเป็นชาร์จโซล่ากับชาร์จไฟบ้านนะครับชาร์จรถยังไม่ได้ทำสตาร์ทรถยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า มันต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ผมก็ดูก่อนว่ามันจำเป็นไหมกับกิจกรรมในชีวิตประจำวันผม นานๆใช้ทีนานๆใช้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทีผมก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการก็คือทำทุกอย่างให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อน นะครับอย่างถ้าแบตเตอรี่หมดกลางทางเนี่ย มันจะต้องไม่ใช่สาเหตุจากเกิดจากแบตเตอรี่นะครับเพราะแบตเตอรี่นี่ผมก็จะเปลี่ยนตามรอบนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับขับรถก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาครับ ดังนั้นรถหรืออะไรก็ตามที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อนนะครับ ตัวช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวเสริม ถ้ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราก็แก้ปัญหาตามที่ หน้างานมันมี ผมว่าคิดว่าเท่านั้นก็เพียงพอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิป นะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Solar Power Box ที่ผมทำมาเองนะครับทั้งหลายทั้งมวลความรู้ต่างๆนะครับก็ขอบคุณนะครับ คลิปหลายๆคลิปนะครับผู้รู้หลายๆท่านนะครับที่ ได้แนะนำนะครับ การทำ Power Box ตัวนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ